Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแหม่มจะมาแนะนำกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนเรื่องของรูปสัตว์กับเงาของสัตว์นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักสัตว์กันก่อนเลยค่ะ รูปแรกนะคะ ช้าง สิงโต เสือ ยีราฟ จิงโจ้ แพนด้า กวาง และสุดท้ายนะคะ ก็คือ ม้าลาย เราได้รู้จักกับรูปสัตว์กันแล้วนะคะ ต่อไปเรามารู้จักกับเงาของสัตว์กันค่ะ นักเรียนมองออกไหมคะ ว่านี้คือรูปของสัตว์อะไรบ้าง รูปแรกเลยนะคะ อันนี้คือม้าลาย เราก็นำรูปของม้าลาย มาติด ตรงเงาของม้าลายนะคะ ต่อไปรูปที่สองคือรูปอะไรคะ แพนด้า เราก็นำรูปของแพนด้ามาติดตรงที่เงาของแพนด้าค่ะ ต่อไป มีเขาแบบนี้คือกวางนะคะ นำรูปกวางมาติดตรงที่เงาของรูปกวางค่ะ ติดลงไป โอเค ต่อไป รูปของ อะไรคะ จิงโจ้ เราก็นำรูปจิงโจ้มาติดค่ะ โอเค เสร็จไปแล้ว ต่อไป มาดูอีกค่ะ ว่ามีเงาของสัตว์ชนิดอะไรบ้างนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เสือค่ะ เราก็นำรูปเสือมาติดค่ะ ต่อไป ยีราฟ เราก็นำรูปของยีราฟมาติดตรงที่เงาของยีราฟนะคะ ต่อไป ช้าง เราก็นำรูปช้างมาติดตรงที่เป็นเงาของรูปช้างนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายคืออะไรคะ สิงโต เราก็นำรูปของสิงโตมาติดที่เงานะคะ เสร็จแล้ว ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของรูปสัตว์กับเงาของสัตว์เสร็จแล้วครูจะมาทบทวนในเรื่องของสัตว์อีกครั้งหนึ่งว่านักเรียนจำได้ไหมมาดูกันเลยค่ะ รูปแรกเลยคืออะไรคะ ม้าลาย แพนด้า กวาง จิงโจ้ เสือ ยีราฟ ช้าง และก็สิงโต สำหรับคลิปนี้คุณครูขอฝากเรื่องสัตว์ไว้ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะว่านักเรียนได้รู้จักสัตว์อะไรไปแล้วบ้างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ